จะมองและลองดูเธอละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสะเอือกครับผม
แย่งพูดอีกแล้ว
แน่นอนเท่
ครับสะเอือกนะครับเป็นรายการที่จะทำให้แขกรับเชิญรู้สึกสะอึกกับคำถามพร้อมกับถามในสิ่งที่คุณอยากรู้ไม่อยากรู้เราก็จะเสือกถามให้อยู่ดีนะครับวันนี้อยู่กับผม
แน่นอน
chamokung คนเดิม
กับ notynote ครับผมวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นคนใกล้ตัวของผมเองนะฮะ
ไม่ใกล้ตัวผมนะ
เป็นคนที่เพื่อนๆที่เล่นเกม HoN เนี่ยอยากจะรู้ชีวิตเขามากที่สุดนะฮะและแน่นอนนะครับเมื่อถึงมือ
โอ้
notynote แล้วนะฮะก็คงจะไม่รอดอย่างแน่นอนนะครับ
ถึงไม้ถึงมืออย่างนี้
ไม่ได้เขามีข่าวเช้าอยู่กับ GM คนอื่นอยู่เดี๋ยวเราจะ
อ๋อ
แตกหักความรักอันหวานฉ่ำก็อยู่กับใครครับแนะนำตัวเองนิดนึงนะฮะช่วยกันทำมาหากินนิดนึง
อ่ะ กับผมนะ winnie มาวินมาแวะนะครับซึ่งเป็นแขกรับเชิญพิเศษนี่
นี่เขาทำเองด้วย ทำเองด้วย
เรามีป้ายไฟไม่มีแฟนคลับเราทำเอง
ทำเองเลย
อ่า
ของเขาด้วยเอามาเองก่อนจะถ่ายนี่ไม่มีบอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเดินไปหยิบนั่งจิ้มจิ้มจิ้มสักพักวางปึ้ง
ไม่มี
winzy มาวินมาแวะ
ทำเองอ่ะ
อ่า
chamokung เชิญคุณก่อนเลยเดี๋ยวผมเชือดเอง
ครับได้ข่าวว่าตอนนี้พี่เป็น GM
ใช่ครับ
ของเกม Hero of the World
หรือ HoN นั่นเอง
ฮอน
ก่อนเป็น GM นี่ทำอะไรมาก่อน
โอ้ทำหลายอย่างนะครับ
ทำหลายอย่างเช่น
โอ้โหก่อนหน้านี้เหรอนั่งเล่นเกมทำนู่นนั่งคุมร้านบ้าง
อ๋อหลายอย่างนี่ผมเข้าใจนะเก็บเวล
หลายอย่างดิ มันเยอะ
ฆ่าฝั่งตรงข้าม
โอ้มีทุกวัน
ออกของหลายอย่างมากเลยนะ
หลายอย่าง
<laughs> มันจะบ้าแล้ว
มึงจะไปกันถึงไหนเนี่ย
อะไรก็ เล่นเกมครับ
ส่วนมากก็
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง
เมื่อกี้ผมได้ยินอะไรคุมร้านอะไร
คุมร้านเกมนี่แหละ
อ๋
คุมร้านเกม
แล้วบางทีก็ตอนแรกจากก่อนที่จะทำร้านเกมไปทำพวกร้านการ์ตูนขนมปังอะไรพวกเนี้ย
อ
อ่า
ไม่จริงไม่น่าจะเข้ากับชีวิตเลยอ่ะ
เดี๋ยว การ์ตูนขนมการ์ตูนกับขนมปัง
มัน ใช่ตอนแรกไปประมาณว่าร้านการ์ตูนเขาแต่ว่าเขาขายขนมปังด้วยเลยเป็นจ็อบพิเศษ
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
ให้ ไปคุมขายขนมปังด้วย
อ๋อก็นั่งปิ้งไปเขามาเช่าแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่ง
อืมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เป็นอยู่
อื
เยอะฮะเยอะเยอะเยอะ
แถมเจอชาวต่างชาติด้วยพม่า
อ๋อ
เวลาลูกค้ามาสั่งเขาพูดไงพม่าเนี่ย
ลูกค้าผมจะพูดกับลูกค้าเองแต่ว่าผมจะสั่งเขาปุ๊บเขาจะ
สั่งเขาเลยเหรอ
เขาแบบทำข้างหลังไงเขาทำขนมปังอะไรเงี้ย
ครับ
เขาเลยบอกว่าพี่เวงพี่เวงขนมปังเสร็จละ
อ๋อ
เฮ้เฮ้
พี่เวงขนมปังเสร็จละโอ้โหแต่
ตกลงเป็นลูกค้าหรือตกลงเขาเป็นลูกจ้าง
เขาเป็นลูกจ้าง
อ๋
อ๋
พม่าเนี่ยเป็น
อ
อ
ลูกจ้าง
อ๋อ
ประมาณนั้นก็สนุกสนานกันไปช่วงชีวิตนั้น
อ๋อ ครับ ยังไงต่อ
คือออกปุ๊บนะไม่มีอะไรทำก็นั่งเล่นเกมจนแบบว่าเนี่ยแหละมาค้นพบว่าวันหนึ่ง
เฮ้ยต้องตอบความจริงนะเว้ยตอบความจริงนะเว้ยนี่รู้เรื่องนะเว้ย
ฮะ ก็ความจริงไง ความจริงว่ามีครั้งหนึ่งก็ไปจะแข่งเกมแหละตกรอบเสร็จปุ๊บก็เลยว่าเอ้ยทำไงไปงานเกมวะ
เออ
ตอนแรกว่าจะไปธรรมดาแหละแต่พักมีคนบอกว่าเอ้ยเขารับฟรีแลนซ์
เป็นกรรมการจำได้
เป็นกรรมการครั้งแรกเลย
งานไหนครับ
Big Face 2 ปีก่อนและ
ขอเผาไม่ใช่2 ปีก่อนปีที่แล้วยังไปด้วยกันอยู่เลย
ใช่ปีแล้วนั่นแหละ
ขอเผาขึ้นมาตอนแรกเนี่ยผมเห็นหน้าเงี้ยผมว่าเอ้ยอะไรวะเมื่อวานยังไม่เห็นเลยไปวันเสาร์แบบเวลาผมหันไปสบตาเขานะก็จะยิ้มไป
เผาอะไรอ่ะ ใช่ ยิ้มยิ้มยิ้มอย่างเดียวอ่ะยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มยิ้มอย่างเดียว
นะ
อ่ะ
ยังไงnotynoteนั่งอยู่พี่winzy เขายืนอยู่ไหน
ยืนอยู่ตรงนี้คือผมนั่งเวทีนักพากย์อยู่ตรงนี้
อ่า
ครับ
ใช่ปะแล้วwinzyก็จะยืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ตรง
ข้างหน้า
คุมคนแข่ง
อ่า เป็นมาเชล
ลองดูเวที HoN ของ Big Face ปีที่แล้วแล้วเวลาหันไปแล้วก็ยิ้ม
แล้วก็ ส่งสายตา
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลยอ่ะ
ยิ้มตลอดเลย
อ๋อยิ้มให้notynote
ยิ้มจนกูเสียวตูด
ก็คือไอ้นี่ก็นั่งภาพไป
อืม
โกจังหวะนี้ครับ ก็นี่ แล้วมันยังมองอยู่เลยอะไรอย่างงี้ป่ะคือแล้วตอนนั้นคิดไงถึงยิ้มฮะ
ตอนนั้นเหรอคิดว่าไอ้นี่มันทำอะไรของมันวะ
ครับ
เอ้า
มันพูดอะไรของมันวะ
เดี๋ยว
ดูคนพูดนะ
สิ่งที่พี่พูดผมว่าเวลาคนคิดอย่างนี้มันไม่น่ายิ้มนะ
รู้
ไม่แบบว่า
มันทำอะไรของมันวะ
มันก็ มันก็ ทำอะไรของมันวะยิ้มให้มันมันหอนมามองก็ยิ้มให้มัน
อ๋อก็เลยยิ้มกันไปยิ้มกันมาก็เยอะเอ้ยไม่ใช่
อ่า เยอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็เลยมีเยอะเยอะ
เยอะเยอะเออ
ก็เลยมีอะไรเยอะๆมีอะไรก็เยอะๆจนมารู้จักกันทุกวันนี้
กูแก้ทันเออ
ใช่
ใช่
ครับตกลงอาชีพหลักคืออะไรครับ
อาชีพหลักครับตอนนี้ฮะ
เอาตอนนี้
เอาตอนนี้เป็น GM ครับของเกม HoN นะครับ
เป็น GM
ชื่อในเกมสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่ได้เล่นฮอน
หลักเลย ชื่อในเกม WINZY เนี่ยเขียนอยู่ในเนี่ย
วินซี่
ครับ
แต่
GMTHWinzy นะ
ถูกต้องนะชื่อแดงๆอยู่ในเกมนะจะ add เพื่อนนะบอกไว้ก่อนเลยว่าเพื่อนเต็มแต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะลบให้
อ๋อ
บัตรชาเดียวกันเลยเนี่ยบริษัทนี้เป็นงี้ทั้งบริษัทเลย
ถ้าหน้าตาดีจะพิจารณาเป็นพิเศษ
โอ้โหสุดยอดเลย
โปรโมชั่นวันนี้ผู้หญิงหน้าตาดีส่ง
อ่ะ
Facebook มา
อ่ะ
ลบเพื่อนให้หนึ่งสล็อตทันที
ลบเพื่อนให้หนึ่งสล็อตทันทียังไม่พอแถมมีกระซี่ให้1 วัน
อย่าไปบอกเขาดิ
เอาเหรอ ถ้าหน้าตาดีอาจจะมีเพิ่มหรือลดหย่อนแล้วแต่
อ่านะ
แถมเบอร์โทรให้ด้วย
อือหือ
เละแล้ววันนี้
เอาละเละละ
แล้วเคยมีไหมเคยมีแบบส่ง Facebook ปลอมมาป่ะเคยเจอสาวหลอกแดกป่ะ
เคย แบบเจอแบบมาเลย Facebook หน้าตาน่ารักคือ
ไอ้ยะ
สองอย่างเลยพวกนี้มีสองประเด็น
ครับ
ไม่ตัวจริงก็กระเทยหัวโปก
เดี๋ยวนะหัวโปกนี่เป็นไงวะ
ก็แบบกระเทยแบบเด็กๆหัวเกรียนน่ะเอารูปคนอื่นแอบอ้างมาอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วเราเป็นคนแบบชอบค้นหาไงจะ
สรุปชอบค้นหากระเทย
ชอบค้นหาความจริง
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะเจาะลึกเจาะเข้าไปแบบจนแบบต้องเผยความ
เจาะตนตูดบานเลย
เจาะมันจะให้ถึงเนื้อถึงหนังอ่ะ
เจาะไปไม่รู้ว่าจะเจอถั่วหรือไข่แดง นะเจาะไว้ก่อน
ถั่วหรือไข่ก็ได้
ปลายโยกปลายโยกทำงานหลักเป็น GM แต่ผมรู้มาว่าเป็นนักพากย์ด้วย
นะ ใช่ชีวิตผกผันมาก
ชีวิตผกผันทำไมถึงมาเป็นนักพากย์ครับ
อืม ทำไมเหรอครับ
GM มันไม่มันพอหรือว่า
ตอบดีๆนะตอบดีๆนะตอบดีๆนะรู้นะ
เออต่อดีนะเออ
ทำไมถึงเป็นนักพากย์มีคนชวนเฮ้ยลองไหมลองไหมก็บอก
ใคร
มันเหมือนชวนไปเล่นยาให้ลองมา
อ่า เออลองไหมลองไหมตอนนั้นก็แบบว่าไปนั่งเคว้งเคว้งอยู่เอ้ยเอ้ยก็ได้อยู่
ลองมาลองมา เคว้งด้วย
อืม
เพราะว่ามันหลังเวลาทำงานไง
อ่า
อ๋อหลักการเดียวเหมือนกับพวกชวนไปทำขายตรงเลยว่ะ
อืมก็เลยเอา เออ เล่นพากย์ไหมพากย์ไหม
ครับ
เราอ่ะละมาไปไป
พักไหมพักไหม
อืมเข้ามาออฟฟิศใหม่ๆก็ต้องแบบว่าตามเขาไปก่อนอะไร
ครับ อ๋
อ่า
อย่างนี้อืม
อได้ครับพี่ดีครับผมมาสมครับนายนิดนึง
อ่าถูกต้อง
อืม
เออครับ
<laughs> โหขาเปียกเลย
แค่คนชวนแค่เนี้ยเป็นเลย
นะ อ่ะคนชวนแล้วก็ใช่ชวนเสร็จปุ๊บตอนแรกก็ไม่ค่อยรับรีดอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็ยังมีไอเนี่ยแหละ
ครับ ครับ ครั้งแรกนี่จะลำบาก
อ่าใช่ใช่ใช่
อะไรมาพาดพิงอะไรผม
ครั้งแรกก็จะเขาเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานเจ็บครั้งแรกก็จะ
เออ อืมถูกต้อง
ไม่ผมไม่ยอมนะมาพาดพิงอะไรผมเมื่อกี้
เจ็บ
อ่ะเมื่อกี้จะบอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้จะทำไงเอ้ยมันพากยังไงวะสักพักดูไอเนี่ยแหละจำได้แล้วตอนเออที่ยิ้มให้มันน่ะ
อะไรอ่ะ ครับ อ๋อไอ้บ้าที่เราเคยยิ้มให้มัน
อ๋อมันเออมันเป็นแบบนี้เอ้ยมันทำอย่างนี้เอ้ยกูไม่ทำ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ครับ อ้าว อ้าว
ก็อย่างว่านะมันก็มีสไตล์เป็นของตัวเองไป
อ๋
อืม
อืม
อคือตอนนั้นยิ้มอ๋อไอ้นี่ทำได้กูก็ทำได้แหละ
อืม
ครับน่า
เฮ้ยไอยิ้มไม่พออ่ะวันนั้นอ่ะ
ครับ ขอเบอร์ด้วยเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เป็นทีมงานเว้ยเผาอีกนิดนึงต้องเรื่องเผานิดนึงแต่ได้
อ่า ครับ
SteelSeries Shift กลับบ้านเฉยเลยเว้ย
อ๋อไอ้คีย์บอร์ด
เออ
เฮ้ยไม่ได้ทีมงานตอนนั้นเป็นฟรีแลนซ์
เทพอันนั้น
เออ
แล้วจะบอกว่าทุกวันนี้ยังเป็นฟรีแลนซ์อยู่เลย
อ๋อ
แต่รู้ว่าไอ้ SteelSeries Shift นั่นอ่ะเขาไม่ได้เอากลับไปใช้เว้ย
ครับ
เออไม่เอาไปใช้
ขายกูนี่แหละ
ขายมัน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เรื่องของเรื่องแม่งไม่มีภาษาไทย
ไอ
นั่งจิ้มแบบโอ้โห
ไอตัวที่อยู่
ไอ้ที่กูใช้อยู่นั่นแหละที่บ้านอ่ะ
ไอตัวที่ใช้อยู่ใช่ไหมอ๋อคนนี้ได้มาฟรี
เออ
อ่า
แล้วมาขายไอคนที่ยิ้มให้ต่อ
ขายกูเท่าไหร่หรือปะ
อ่ะ
เท่าไหร่
1,500
แล้วราคาเต็มเท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วยแล้วไอ้นี่ก็โง่ซื้อ
แล้วบอกว่าพี่ใช้แล้วนะ
เออบอกโอ้ใช้แล้วนะตอนแรกกะให้มัน1,000มันบอก 1,000ถ้าเกินพันกูขายแล้ว
อ๋อ
hurt มากคือซื้อมาได้ไม่ถึงเดือนอะ
ใช่
ครับ
SteelSeries ติดต่อมากับซันเวล
ครับ
บอกว่าไปโปรโมท
เอาไปรีวิว
SteelSeries Shift กับหูฟัง 4H ที่คุณใช้อยู่ที่ออฟฟิศอะ
ครับ
ให้หน่อยแล้วเขาก็ให้ชิปกับผมมาสรุป
รู้สึกผิดเลยพอเห็นมันเอารูปขึ้นเฟซ
สรุป สรุปกูซื้อทำไม
เออ แล้วนี่ก็คิดอยู่กูไม่น่าขายแม่งเลยรู้สึกผิดว่ะ
<laughs> ครับ เฮ้ยแต่ไม่รู้นะผมนึกอารมณ์ตอนนั้นที่แบบที่บอกว่าพี่ใช้มาแล้วปกติเขาจะขายของอะไรกันใช้มาแล้วนี่หมายถึงว่า
ไม่มีประกันด้วย
ดีดีใช้มาแล้วเอ้ยโอเคอะไรเงี้ย
ผมอยากจะบอกว่าแรกๆกดไอ
ไม่มีภาษาไทย
alternate ไม่ติดเว้ย
อ้าว
ผมต้องถอดใหม่ถอดใหม่สักพักถึงจะกด alternate ติดอ่ะ
แล้วมันไป
มัน
ทำอะไรอยู่ตรงนั้น
เออไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนมันเหนียวน้ำอะไรอย่าง
อ๋อพับจอพับจอเออทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
อ๋อ โอเค เขาเรื่องของเราต่อย
อ่ะเขาเลือก
อืม
ไร้สาระกันมากๆพอละไปไกลกันเหลือเกินผมขอถามได้ข่าวว่าก่อนที่จะเป็น
อ่ะ
GM เนี่ย winzy เป็นแชมป์ประเทศไทยในเกม HoN
โอ้ใช่ใช่
จริง
อ่ะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอก
ป่ะ
จริง
ตกรอบ
ในปี
คือยังไงคุณจะหลอกลวงประชาชนที่เขาฟังอยู่อ่ะ
ไม่ได้หลอกลวงคือปีก่อนหน้านั้นอ่ะ2010อ่ะผมเป็น
เออ ฮะ
อ่ะ
แชมป์
น่ะ
เป็นครั้งแรกเลยที่จัด HoN เนี่ยเป็นทางการ
เป็นมึงอ่ะ
เขาเป็นผมเขาเป็นผม
อ๋อเป็นแชมป์
ใช่
<laughs> อ่ะเป็นครั้งแรกเลยที่จัดเป็นทางการแล้วก็ทีมผมได้แชมป์มาเสร็จอีกปีนึงอยากจะลองอีกวะแล้วพักตกรอบ
เออ ครับ น่ะ อ่า
qualify
ชื่อทีมอะไรบอกได้ป่ะ
ได้บอกได้มันเป็นตำนานแล้วไงเป็นแชมป์แล้วก็
ตำนานละเอียดไปแล้ว
คือเป็น
ตำนานตำเป็นปีอะ
ตำเลยอ่ะ
ปิวไปกับลมลงทะเล
เละ
GZT
อืม
ชื่อย่อของทีม GZT
จีซัทีชื่อเต็มอ่ะ
Get Z
Get Z
แปลว่าอะไรวะ
แตกต่างกันนะแล้วทีอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ทีม
<laughs> ไม่ได้เป็นคนตั้ง
Get Set Team Get Set Team
อ๋อ
เออ
โอเค
ไอเราตอนแรกนึกว่าอะไรว่าเกรียนแซป
นะเจน ตั
Get Z Teamwork
เออ หรือเกียนซ่า
ไม่มีคำว่า teamwork ด้วยนะ
GZ นะ GZ
007
แล้วทำไมอ่ะพอรอบ qualify ตกรอบก็เลยยอมแพ้กับชีวิตว่าเป็น GM ดีกว่าทิ้งเพื่อนหมดเลยอีก4คน
อืม
อย่างนั้นเลยป่ะ
มันเรียกว่าโอกาสมากกว่า
คือกูรอดคนเดียวกูไปแล้ว
คือมีโอกาสเนี่ยปุ๊บก็นั่งคุยกับทีมงานอะไรเงี้ยก็แบบช่วงนั้นฝนตกน้ำท่วมอะไรก็ว่าไป
ครับ
ใช่
ก็มีโอกาสได้มาทำงานตรงนี้
ได้มีโอกาสไปทำงานเป็นเด็กเฝ้าบอร์ดครับ
ก่อนหน้านั้น
นี่เผาต่อแล้วนะ
ไปละมันไปยาวละเอ้ยมันรู้ทุกเรื่องเลยนี่หว่า
เผาต่อแล้วนะ
เด็กเฝ้าบอร์ดครับ
อ่า
มาบอกผมอยู่กูจะได้งานนี้ไหมวะ
เออแม่งน้ำท่วมนั่งเฝ้าบ่ออยู่ประมาณ2 เดือนอ่ะไงล่ะ6 โมงเย็นถึง6
เออ
โมงเช้า
ใช่
ตอนแรกกะดึก
แน่นอน ก็เลยได้เข้ามาเป็น GM
ใช่
โอเคถ้าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเลยอะถ้าเวลาต้องทุ่มเทตอนนี้
อืม
ใช
เวลามันทุ่มเทได้หลายอย่าง
่
อ่ะ
ฮะ
อ่า
ถ้าเลือกได้อย่างหนึ่งอะระหว่างนักพากย์กับ GM อะชอบอะไรมากกว่าอยากเป็นอะไรมากกว่า
อ่า
ในส่วนตัวนะผมอยากจะเป็นทางด้านของ GM มากกว่าเพราะว่านะ GM จะไปดูแลผู้เล่นนะว่าในเกมเราของเรานะดูแลเอาใจใส่เกม HoN เป็นเกมที่ผมรักผมก็อยากให้เกมนี้มันออกมาดูดีที่สุด
ครับ
ขอแบบคำพูดความรักต่อฮอนสักประโยคหนึ่ง
บอก ทำหน้าตาจริงจังแล้วมองกล้อง
แบบขอจริงจังมองกล้อง
อ่
น่าจัง
แล้วจริงจัง
าถอดแว่นด้วย
คือ
จากใจเลยถอดแว่นออกมาแล้ว
ต้องทำขนาดนั้นเลยวะ
บอกรักฮอนให้ผมฟังทีอยากรู้ไงว่ารักจริงหรือเปล่า
รักจริงไม่จริงก็อยู่มานานแล้วล่ะ
สิ
ก็ดูดิก็ทำให้ดูดิกลัวอะไรแค่นี้
อะ acting ไม่เก่งอ่ะ
ก็ไม่ต้องแอคจากใจเลย
ต้องเปิ
จากใจนะ
ดตัวเปิดใจอ่ะ
เปิดตัวเปิดใจเนี่ยเขาบอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
โอ้โห
อ่า
ต้องถอดแว่นออก
นะ ถอดแว่นปุ๊บ
ไม่มีบานเกล็ด
หลับตาปุ๊บ รัก HoN ครับรัก HoN ครับ รัก HoN ครับ
น่า
นี่ขนาดไม่เก่งนะ
เป๊ะสุด
นี่ถ้าทำ MV ให้นี่ MV นี่คง5 นาทีอย่างต่ำรักนะคะ
เออ
hon ของฉันอะไรอ่ะ
อ่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็น GM อ่ะเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลย
ก็อย่างที่บอกแหละว่าอยากจะดูแลเกมนะอยากจะดูคนที่เล่นเกมที่เราดูแลอยู่นะให้แบบว่ายิ้มสดใสได้ทุกคนมองไปไหนก็เห็นแต่คนเล่นเกมเราแล้วทุกวันนี้นะก็คิดว่าประสบความสำเร็จละช่วงนี้อย่างที่บอกเลยคือฮอน
อ๋อ ครับ ก็จะไม่ดูแลแล้ว
ไม่ใช่ก็ HoN everywhere
ในเมื่อรักการเป็น
อ่ะ
GM คงจะเถียงไม่ได้ใช่ป่ะว่าเป็น GM แล้วเนี่ยจะมีแต่ข้อดีอุปสรรคของการเป็น
ครับ
GM เนี่ยสิ่งที่เราเกลียดในการเป็น GM คือมีแต่คนมองมุมมองอะไปถาม
อืม
GM คนไหนก็บอกผมรักเกมนี้ผมอยากเป็นผู้ให้
อ่ะ
เออ
บริการแต่ผม
อืม
เออ
รู้ไงผมเป็นผู้เล่นผมมอง
อ่ะ
เออ
เห็นความจริงว่าเอ้ยวันนี้เกมกูเข้าไม่ได้แล้ว GM เนี่ยเห็นบ่อยสุดเซิร์ฟปิดอีกแล้วจะทำอะไรก็ไม่ยอมแจ้ง
อ่ะ อืม
อ่า
GM มัวแต่มุดหัวไปไหนนี่กู
ใช่ใช่
เออ
เติมตังค์จ่ายเงินเดือนให้มึงเนี่ย
อ่า
เออ
รู้สึกยังไงอะไรแล้วพวกนี้เป็นอุปสรรคของเราไหม
พวกนี้อ่ะเขาผมไม่เรียกว่าอุปสรรคนะเขาเรียกว่าเป็นการแบบว่ากระแสตอบรับดีกว่าถ้าเกิดวันหนึงอ่ะที่เขา feedback กลับมาอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกดีนะว่าเขามี feedback กลับมาแต่ถ้าเกิดวันหนึงอ่ะไม่มีกลับมาแสดงว่า
Perfect แล้วไง
เกมเราจะเจ๊งแล้ว
อ๋อคือ
<laughs>
อืม
ไม่แคร์แล้วจะปิดเอาเรื่องมึง
เอออ่ะปิดก็เรื่องของมึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึงเออเกมเจ๊งเออกูไปเล่นเกมอื่นก็ได้
เออ
เรารู้สึก hurt ไหมเวลาโดนด่าเงี้ยเอาใจ
เออ
เอาใจจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะใช่แต่ไปไปมามาชิน
จริงๆเลย ชิน <laughs> กูว่าแล้ว
พอว่าเธอมีปัญหาปุ๊บจะดูเข้าเกมเช็คระบบอะไรปุ๊บแล้วก็จะมาดูเฟซเหมือนเป็นคนบ้ามาแล้วปั๊มไลท์แน่นอนพอเสร็จปุ๊บเซิร์ฟเวอร์มีปัญหามาแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหมามันเหลือเกิน
ครับ
อ่านครบไหม
ฮะพยายามอ่านให้ครบแต่ว่าก็ต้องไปดูก่อนว่าเออว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาอะไร
แล้วเวลาเขาด่าถึงพ่อถึงแม่เงี้ยเจ็บปะ
อืมเจ็บไหมเหรอก็
คือก็อาจจะคิดว่า GM ไม่ได้มีกูคนเดียวเว้ยแค่ damage กันไปตีเป็นวงกว้าง
อืม เออ
ไม่ได้เหมือนกูก็ได้เออเป็น
เออ
อาจจะ
GM คนอื่นเปล่า
หมายถึง GM ที่นั่งอยู่ตรงนู้นก็ได้เลกาซี่อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอยู่นอกกล้องก็โดน
อืม อยู่ อยู่นอกกล้องอยู่นอกกล้อง
อยู่นอกกล้องยังจะโดนนะ
อืมอันนั้นก็โดนเหมือนกันสักพักบอกเออมึงชินเถอะอ่ะ
ก็คือชินแล้วกระแส feedback ลบแล้วเราพัฒนาไหมพัฒนาให้มันไม่ลบไหม
อืม อ่ะ ก็พยายามพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าเกมของเราเป็นเกมแบบ real time คือไม่ได้ว่าต้องสามารถจะปิดเซิร์ฟเวอร์ได้ยาวนานเพราะว่าเกมนั้นเล่นตลอดเวลาตีหนึ่งตีสองแต่ก่อนนะเมื่อประมาณไม่ถึงปีแล้วตีหนึ่งตีสองเล่นประมาณ2-3 พันตอนนี้เล่นหมื่นสองหมื่น
ถือว่าเป็นเกมที่โตขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ในเมื่อมันเป็น real time อ่ะแล้วเวลาทำงานของ
อืม
GM Winzy นี่ยังไง
อ๋อ
เนี่ยอย่างเนี้ยวันเนี้ย
อย่างเงี้ย
ตอนแรกนัดผม 2 ทุ่มคือผมผิดผมมาไม่ทันรถแม่งติดวันนี้วันศุกร์แห่งชาติวันศุกร์ที่5
อ่ะ อืม อ่ะ ทุกที่ห้าเวลาทำงานชัวร์ๆของผมจริงๆนะคือ10 โมงถึง6 โมง
อืม
แต่ว่าผมควบการเป็นนักพากย์ด้วยแล้วก็จะมีการทัวร์นาเมนต์ของช่วงกลางคืน
อืม อืม
ทำให้เวลาของผมเนี่ยเลื่อนไป
ถือว่าขยัน
ใช่อืม
โอทีว่างั้นเถอะ
OT ย่อจากอะไรครับ
ใช่
overtime
โอ้ไทม์
น่า มีการศึกษาเข้ากับคำถามของเราเลย
มีการศึกษา
อ่ะ
ครับ
GM Winzy มีการศึกษาไหมครับ คือผมได้ยินข่าวลือมาไงว่า
อ่ะ
GM ส่วนใหญ่เนี่ยคือเรียนจบอย่างมากก็อนุปริญญา
อืม
บางคนปวชบางคนม.3 เป็น GM GM Winzy มีการศึกษาหรือเปล่า
อืม มีสิครับ
น่ะ
เนี่ยมีสิครับป.4
เอาจริงดิ
ไม่ก็เป็นยาเตียแหละ
อ๋อแล้วจบสาขาไหนมาเป็น
ครับ
GM
ก็ของผมมันก็เรียนทางด้านของ เทคโนโลยีสารสนเทศนะซอฟต์แวร์แต่
ครับ
ไม่ได้ใช้เลย
เป็น GM นี่ไม่เกี่ยวกับไอสารสนเทศซอฟต์แวร์เลย
อืม ใช่ คือดูแลล้วนๆคือ
ไม่ได้ทำงานเบื้องหลังเลย
take care ลูกค้าล้วน
อ๋อ
เออ
ให้บริการอย่างเดียว
ๆให้บริการ
ด้วยรอยยิ้ม
ด้วยรอยยิ้มแล้วก็
รอยยิ้มที่เขาฝึกมาจากไองานนั้นที่พ่อไงนี่
ใช่คือฝึกยิ้มตั้งแต่นานนั้นละ
อ่าครับ
เดือบเนื่องมาจนถึงวันนี้1 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก
ครับ
แทบหมดละเกือบหมดละมีอันเดียวเพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลยนี่สดแบบสดสดเชี่ยๆเลยอ่ะ
นะ สดเลย
อันนี้สุดท้ายนะขอแบบสะอึกสะอึกเลยนะ
สดอันสุดท้ายแล้ว คือมันไม่สะอึกอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ผมอะโดนด้วย
อ้าว อ๋อสะอึกเอง
หาแนวร่วม
หาแนวร่วม
สะอึกเอง
คือ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยผมเห็น GM Winzy มีหลายร่างเลย
ไหลล่างอ๋อล่าสุด
อยากให้พี่เติมเงินให้มาเติมเงินคูณ2นะพี่เติมให้น้องเอา password มาเดี๋ยวพี่เข้าไปเติมให้อะไรเงี้ย
โอ้ โหช่วงนี้เยอะเยอะ
อ๋อ
แล้วของผมอะ TSS ต้องรายงานตัวเวลาที่ผมนั่งงุ่นอยู่ทั้งวันอะ
ไอ้เกมอ่ะ
อ๋อเรื่องแคลน
น้องรายงานตัวยังรายงานตัวเดี๋ยวพี่เข้า login เข้าไปรายงานตัวรายงานตัวพ่อมึงสิรายงานตัวพ่อมึงสิพ่อมึงสิ เขารายงานตัวกันใน Facebook login พ่อมึงสิ
อ๋อคือ มันเกิดการหลอกลวง
ใช
แอบ่อ้างชื่อทั้ง GM ก็โดนนักพากย์ก็โดน
ต้อง เอาง่ายๆจะสาวถึงไอ้นี่นิดนึงคือไอ้ที่เองโดนอ่ะเพราะไอดีค่า
ครับ
ทำไม
เพราะว่าตอนแรกนะจะสาวถึงไอ้ตัวเนี้ยเลยเอาไอดีสักไอดีอ่ะให้มันไป
ครับ
ไอดีของทีมงานนี่แหละให้มันไปแต่ไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ไม่เอะใจอะไรปุ๊บจนวันงานวันหนึ่งเอ้ยต้องเอาไอดีนั้นมาใช้ปุ๊บกลับมาเห็นเอ้าชื่อมันเปลี่ยนเว้ยไม่ใช่กูนี่หว่ากลายเป็น notynote กลายเป็นชื่อ notynote ขึ้นมาเฮ้ยแสดงว่าเอาไปสาวต่อแน่เลย
ฮะ
ยังไงกูงง
ก็คือเอาไอดีเหมือนว่าให้เขา login แล้วเราจะสืบหา IP ประมาณนั้น
อ่าฮะ
แต่แล้วมันก็เอา ID ไปเปลี่ยนชื่อเป็น notynote
อ๋อ กลายเป็นว่าเฮ้ย
นะ กลายเป็น ID นั้นก็กลายเป็น notynote ไปคุยกับใครก็ไม่รู้
การนี้นี่แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมาสืบแน่เลยเพราะงั้นเราเปลี่ยนชื่อเป็น notynote ให้มันสงสัยให้มันตีกันเองดีกว่า
อ่า ไง
เออ
อ๋อ
แต่ทีมงานกินข้าวครับไม่ได้กินหญ้า
ฮะ
คืออยากรู้ จะแก้ปัญหานี้เมื่อไหร่
แก้ปัญหานี่นะตอนนี้กำลัง เก็บรวบรวมหลักฐานอยู่
เอาตายเอาถึงหน้าตาแน่นอน
กะแบบว่านั่งคุยกันในบางขวางอ่ะ
คุกเลย
โอเคแสดงว่าทางฝั่ง GM ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ถูกต้อง
ครับขอประกาศตรงนี้เลย
โอเค
ใช่นะ
วันนี้ก็คุยกันมาเยอะแล้ว
ฮะ
แล้วก็ อยากให้ GM ชี้ทิ้งท้ายให้เรานิดนึง
ครับ
อยากให้พูดในแง่มุมของ GM ต่อผู้เล่น
อืม
หรือว่าคนที่
หัวอก GM
อยากจะ มาเป็น GM หรือว่าอาจจะเป็นแฟนคลับ
อ่
นะ
หรือเป็นผู้เล่นที่อยู่ใน
า
HoN ที่ติดตามเนี่ยมีอะไรจะฝากถึงพวกเขาไหมหรือว่าคนที่ยังไม่ได้เล่น
ฮะ
HoN ด้วยอ่ะ
อ่ะ
อืม
หมดเลย
ก็อยากจะฝากนะไม่ว่าจะเป็นนะหลายคนนะที่คิดว่า GM ไม่ได้ทำอะไรนะคือทำทุกอย่างแหละ
ครับ
เพื่อให้พึงพอใจของท่านทุกสิ่งทุกอย่างจริง
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่นิ่งนอนใจ แล้วก็เกมของเรานะเกม HoN เนี่ยตอนนี้คือใครยังไม่เล่นเนี่ยอยากให้ลองเล่นซะเกม MOBA ตอนนี้กำลังมาแรงนะเล่นได้ไม่มีเบื่อ
ครับ ครับ
ก็เล่นกันเยอะๆนะคนไทยตอนนี้ใกล้ละจะเห็นคนไทยไป
ครับ
HoN โลกละคนไทยจะไป HoN โลก
อ๋อ
เร็วๆนี้นะเชิญชวนเลยแล้วกันนะสำหรับงานที่จะถึงเร็วๆนี้ก็คือของBig Fest
ว้าว
2012 นะครับวันที่ 19 20 21 นี้ที่พารากอนฮอลล์ ชั้น 5 นะงานของเรานะยิ่งใหญ่อลังการมากอยากจะฝากอย่างหนึ่งคือคนที่ไปทั้ง 3 วันจะมีของรางวัลสุดพิเศษให้
อ๋อ
ทั้ง 3 วัน
เฉพาะคนที่ไปทั้ง3 วัน
ใช่แล้ว
ครับ
โอเคยังไงวันนี้เนี่ยขอบคุณเจมส์winzy มากแล้วขอบคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับขอบคุณสถานที่ด้วยก็คือบริษัทเพนเตอร์นี่เองนะครับ
ครับ ครับ เพลงเตอร์
4 ทุ่มยังให้เราเข้ามาถ่ายนะครับ
คนเล่นเกมนอก
ใช่ครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วก็อย่าลืม3สิ่งที่เราอยากให้เพื่อนๆทำให้เราทุกคลิปนะฮะก็คือ
ครับ ครับ Subscribe like share
ขอขอบคุณอย่างมากนะครับผม
จ้ะ
โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ
สวัสดีครัับมาวินมาแวะมาวินมาแวะ
บ